การวงด้ายสายสิญจน์รอบอาคารบ้านเรือน หรือรอบบริเวณงานนั้น นิยมเริ่มวงด้วยสายสิญจน์ตั้งแต่โต๊ะหมู่บูชาพระพุทธรูปที่ห้องประกอบพิธีนั้นเป็นต้นไป แต่ยังไม่ต้องวงรอบพระพุทธรูปนั้น เมื่อวงรอบอาคารบ้านเรือน หรือวงรอบบริเวณงานแล้ว จึงนำมาวงรอบพระพุทธรูปภายหลัง การวงด้ายสายสิญจน์นั้น นิยมเวียนขวาไปตามลำดับ แล้วยกขึ้นให้อยู่ที่สูงมากที่สุดเท่าที่จะสูงได้ เพื่อป้องกันไม่ให้ผู้ใดข้ามหรือทำขาด เมื่อวงรอบตัวอาคารบ้านเรือน หรือวงรอบบริเวณบ้านแล้ว ก็นำมาวงรอบฐานพระพุทธรูป โดยการเวียนขวาหนึ่งรอบ หรือสามรอบ แล้วนำมาวงรอบภาชนะขันน้ำมนต์หนึ่งรอบหรือสามรอบ แล้วนำกลุ่มด้ายสายสิญจน์ที่เหลือใส่พานตั้งไว้ ด้านซ้ายของโต๊ะหมู่บูชา สายสิญจน์ที่เหลือนั้น นิยมมีขนาดความยาวเพียงพอสำหรับพระสงฆ์จำนวนเก้ารูป ถือเจริญพระพุทธมนต์ได้อย่างสะดวก การใช้ด้ายสายสิญจน์ทอดบังสุกุล งานทำบุญบำเพ็ญกุศลศพทุกชนิด ไม่นิยมวงด้ายสายสิญจน์รอบอาหาร บ้านเรือน รอบบริเวณงาน หรือโยงจากพระพุทธรูป มาให้พระสงฆ์ถือสวดพระพุทธมนต์ แต่นิยมใช้ด้ายสายสิญจน์โยงจากศพ หรือจากโกศอัฐิ จากรูปของผู้ตาย หรือจากลายนามของผู้ตาย มาทอดไว้ให้พระสงฆ์พิจารณาผ้าบังสุกุลเท่านั้น ในพิธีทำบุญงานมงคล เช่น งานทำบุญบ้านประจำปี มักนิยมอัญเชิญโกศของบรรพบุรุษมาตั้งร่วมบำเพ็ญกุศลด้วย เมื่อจะนิมนต์พระสงฆ์ให้พิจารณาผ้าบังสุกุล นิยมใช้ด้ายสายสิญจน์อีกกลุ่มหนึ่งต่างหาก จากด้ายสายสิญจน์กลุ่มที่พระสงฆ์ถือเจริญพระพุทธมนต์ ถ้ามิได้เตรียมสายสิญจน์กลุ่มอื่นเอาไว้ นิยมเด็ดสายสิญจน์จากกลุ่มนั้นให้ขาดออกจากพระพุทธรูปเสียก่อน แล้วจึงนำไปเชื่อมโยงกับโกศอัฐิ แล้วให้พระสงฆ์พิจารณาบังสุกุล การใช้ด้ายสายสิญจน์ทำมงคล การทำมงคล เช่น มงคลสู่สมรส นิยมใช้ด้ายสายสิญจน์ที่ยังมิได้เป็นด้ายสายสิญจน์ ซึ่งมีจำหน่ายในท้องตลาด โดยซื้อด้ายสายสิญจน์ดิบเป็นไจๆ เป็นม้วนๆ ไปถวายให้พระเถระรูปใดรูปหนึ่ง ซึ่งเป็นที่เคารพนับถือของตระกูล ช่วยทำพิธีปลุกเสก ทำเป็นมงคลสำหรับคู่บ่าวสาว เพื่อให้พระเถระได้มีเวลาทำพิธีปลุกเสกด้วยพระพุทธมนต์ ให้เกิดความเป็นสิริมงคลแก่คู่บ่าวสาวมากยิ่งขึ้น จึงนิยมนำไปถวายท่าน ก่อนถึงงานสัก 2-3 วันเป็นอย่างน้อย